สวัสดีค่ะทุกคนอ๋อตายแล้ววันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิว lps ทั้งหมดของเรา lps ทั้งหมดของเราก็คือ ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเอ่อแต่ตัวมันขวดของเราแล้วก็ไอตัวที่เรา paint ขอเป็นตัวสุดท้ายนะคะ เพราะเราชอบมากเลยเออไอตัว paint นี่มันคงจะไม่ค่อยน่ารักนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ตัวที่หนึ่ง นี่เลย ขอรีบเร่งหน่อยนะเดี๋ยว มันมันนานแล้วมันจะอ่านไม่ได้นะตัวปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้ เออ แล้วก็ตัวนี้ แมงปอ ของ รุ่นเก่านะ ต่อไป เอ่ออ้าว นั่นก็ไม่รู้เออจริงๆไม่ใช่อุปกรณ์ของมันนะครับอ้าไม่ใช่อุปกรณ์ฉันอ้าไม่ใช่แล้วนะก็เป็นหนังยางก็ไม่รู้ของช่างมันเถอะนะคะไปเถอะ อ้าดูบอกละตำหนินะคะก็คือตรงนี้กับ ตรงนี้แล้วก็ตรง นี้นะคะ โอเคช่างมันเถอะไปเลย มาแล้วจ้านี่นะอ้าสวยมาก แต่เห็นบางบางคนนะคะก็จับสองตัวนี้เป็นแฟนกันนะแล้วก็จะจับเหมือนกันนะ ว้าวไปด้วยสีที่รักโอเคอะไรประมาณนี้ เออ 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 เออมาเลยครับเต่าว้าว หนูเนี่ยเกรดชนะฉันได้ไงเนี่ย เออเออตัวนั้นไม่เกี่ยวนะคะนี่นะคะก็เป็นเออเต่ากระบอกไปอย่างนี้นะคะโอเคไปค่ะ เราขอเป็นสามตัวด้วยกันนะ จุ๊บจุ๊บ แล้วก็ไอตัวนี้ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไอตัวนี้ รุ่นเก่า อ่ะ ตัวนี้อ่าเดี๋ยว ไอตัวเล็กเดี๋ยวเราขอเอาเป็นที่หลังแล้วกัน จึ๊ง อ้าไป อ้าปิดตา อ้า กระแทกแรงเกินไปแต่เราจะบอกว่ารุ่นเก่ามันจะแบบถอดหัวไม่ได้นะคะโอ้ อันนี้รุ่นใหม่นะ รุ่นเก่าไม่รู้ว่าก็จะเอาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ บางตอนก็ผู้หญิงบางตอนก็ผู้ชายนะ ลายเส้น รุ่นเก่าจะมีลายเส้นทุกตัวแล้วก็ lps ของเราจะมีลายเส้นทุกตัวยกเว้นไอตัวที่เราเพ้นนะคะเพราะว่ามันเป็นของกรอบ กรอบอ้อกรอบอ้อกรอบอ้อ ไม่ใช่ตีลูกกอนนะ วันนี้เรารีวิวแบบเร็วเวอร์ รินน่ารักมากเลยอ่ะ เออ
เฮ้ยลงแล้ว
ไม่ได้ อ้าวขอโทษทีนะคะคิดหลุด ที่ผิดพลาดไปเกินอ๋ออ๋อ วันนี้ อันนี้ไม่ใช่หมวกของมันนะหมวกของมันคือตัวนี้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะเราทำงานอยู่ และเมื่อกี้เนี่ยคนที่บอกว่าเราไปดิก็คือพ่อเรา
ลูกว่า
ก็คือตาเป็นสีนี้สวยมากเลยอ้อไปเถอะ พ่อเรานี่ซื้อ lps ให้แบบรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะคะรุ่นใหม่ซื้อตัวนี้นะคะรุ่นเก่านี่ซื้อมาประมาณแปดตัว ซื้อตัวมัดคอตให้เราด้วยนะเป็นไงล่ะ นี่ต่อไปตัวนี้เลย
อะไรพูดไปหัวเราะไป ต้องเหรอ
อันนี้นะคะ
พูดไป
พ่อเขาเรียนแบบเราค่ะ
กาบมะพร้าวอะ
แล้วเอาไปอะไรเหรอ
โอ้ย นี่พ่อพูดดีๆสิครับนี่ผู้ชมเขาดูอยู่นะ อันนี้ค่ะก็อะไรวันนี้อะไรแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีเยอะมากโอเคไปเลยเอ้ยแค่สองอันนี้อันเนี้ยแบบตรงนี้ไปละ ต่อไป ฉันลืมแนะนำตัวน่ะ อ่ะอ่ะอ่ะแล้วก็ไปเถอะ ตัวต่อไปคือตัวนี้ค่ะ เออไปเถอะ ตัวนี้ที่เราชอบมากเลยอ่ะ ไปเถอะเออเต็ม ตัวนี้เราก็ชอบชอบมาก ไม่เคยให้ใครเท เออ เจ็บค่ะโอ้ โอเคจริงๆแล้วจ้ะตอนแรกเราจะเอาตัวเนี้ยเป็นมัดคอตนะแต่ว่าตัดสินใจดีๆแล้วไม่เอาค่ะวู้โอ้ไปเถอะ แต่เราจะให้เลือกนะว่าจะเอาตัวมัดคอตตัวไหนมีให้เลือกสามตัวบอกกันด้วยนะ อ้ายังไม่เอาตัวที่เห็น กระต่ายตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ อ้ารุ่นเก่านะลืมบอก ต่อไปเอาเป็นตัวเล็กๆมั่งนะคะ นะ ไอตัวนี้ให้ทายอะไรเงี้ยเราจับได้ตัวนี้ <coughs> ไอตัวนี้มากับไอตัวนี้ ต่อไปเอาเป็นตัวที่เป็นมัดคอตของเรานะคะแต่ยังไม่เลือก แต่เราชอบเป็นตัวนี้อยากให้มันเป็นตัวมัดคอตมากก็คือตัวนี้นั่นเองเย้
โอ้ยน้ำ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 
อันนี้มี L P S W ตรงนี้นะ นะคะก็จะมีรอยเท้าด้วยชอบมากอะนะคะ
อันนี้เป็นอะไรงานมันไม่
แล้วก็ตัวที่เพ้นนะคะ ขอให้ปิดตา
โอ้ยยุงยังก็จะแมลงวัน
น้ำเหลืองเนี่ย
อ้า ฉันน่าเกลียดฉันไม่มีวันชอบ
ดูดน้ำขึ้นมาบนนี้แล้วปล่อยน้ำลงไปนี่
อืมเจ็บอะแม่ เออ
เออ
นะไอตัวนี้มันตัวเพ้น
ทำง่ายเนอะไอ้เหี้ยขายถ้าแพงไอ้สัส
ของก๊อฟฮ่า
ฮะ
สโลว์มาก อ๋อ มันติดมือ อันนี้มันไม่ได้มาอะไรไงนะมันคือจริงๆมันไม่ได้ จริงๆมันไม่ได้เขียน lps อย่างนี้นะเขาเราเขียนเองนะ ก็คือมันไม่สวยอ่ะอ๋อ สโลว์จริงๆนะมันสโลว์มากอ่า ตัวนี้ก็สโลว์ สโลว์หมดเลยทั้งตัวอ่ะ ไปแล้วเออ นะคะไอตัวที่จะให้เป็นเป็นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอารวม lps ของเราหมดเลยกัน มียี่สิบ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 อะไร เออขอคิดกลับไปแล้วยี่สิบอะไรอ่ะยี่สิบอะไร
ยี่สิบรูปี
ไม่ใช่ยี่สิบยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบจอง
ไอ้เฮ้ยฮ่า ฮ่า
อะไร
ทำไม ฮ่า
มันเปียกน้ำมันถูน้ำก่อน
เสีย ฮ่า
เนี่ยไอ้จอยอ่ะที่มันชวนเขาทำบุญกับเด็กที่โรงเรียนเด็กอะไรเนี่ย
นะคะนี่ก็เป็น lps ทั้งหมดเย้
เนี่ยผลเด็กเขาก็เลยแม่ง ไม่รู้
เยอะคือเยอะมากอ่ะจากห้าเป็นยี่สิบ
ยังร้อยหนึ่งก็น่าเกลียดก็เลยสองร้อยวันนี้มาลงเลยไทม์ไลน์
ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบสี่อ๋อจำไม่ได้
ซูชิ
อืม
จาก
แล้ว
ล้มเลย
ห้าเป็นยี่สิบสี่
ยังมันยังชวนเขาไปเลยนะ
ว่า
อืมเขาบอกมึงจะไปได้เหรอวันศุกร์มันติดลูกติดผัวด้วย
จาก
บอกไปเปล่าลพบุรี
แต่ แต่เราจะให้เลือกก็คือ ตัวมัสคอตของเราเราจะให้เลือกสามตัวก็คือตัวนี้กับตัวนี้
มาตามไหม
แล้วก็ ตัวนี้ นะคะเออพวกนี้ไม่เกี่ยว มาคอตพวกนี้มาคอตพวกนี้ยังสโรจ้ะ นี่ค่ะไอตัวนี้ไม่เกี่ยว นี่ค่ะ จะให้เป็นตัวมาคอตตัวไหนบอกกันด้วย
แล้วปางเปิดไฟให้หน่อย
อันนี้หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง และหมายเลขสุดท้ายก็คือหมายเลขนี้ค่ะ เอาค่ะเอาตัวนี้เป็นตัวมาคอตนะ
ใช้ใช้ได้เยอะเลยตก ไป
นี่คะ
ฮะ
วันนี้ค่ะก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย